ก็สวัสดีครับผม ผมปากีตาร์โป่งมิวสิกนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเล่นเพลงรจนาครับผม ศิลปินจิ๋วสกุลชัยนะครับผม เพลงนี้เราผมจะมาสอน เกาครับผม ช่วงแรกๆนะ ช่วงเกาให้ดูครับผม พอเป็นเพื่อนมือใหม่หรือเพื่อนๆอยากจะลองเล่นก็ ลองเล่น step ผมดูเนาะ ว่าก็คงจะง่ายหน่อยนะครับผม เพลงนี้นะครับเราจะใช้คอร์ด เอ่อ intro ครับ E minor คอร์ด D แล้วก็ C แล้วก็ B minor A minor คอร์ด D ครับผม แล้วก็ G แล้วก็ D แล้วก็ E minor แล้วก็ D ครับผม เราจะใช้เพลงนี้ การเล่นนะครับ คอร์ด G คอร์ด D คอร์ด E minor แล้วก็คอร์ด D B minor ก็คอร์ด C แล้วก็คอร์ด A minor ครับผมสลับกันนะครับผม จะมีอยู่แค่ประมาณสี่คอร์ดครับ คอร์ด G คอร์ด D คอร์ด E minor คอร์ด C คอร์ด B minor ครับผม ก็ G D E minor C แล้วก็ B minor A minor ครับผมหกคอร์ดครับผม อ่าเราจะเริ่มเลยนะครับผม นะครับ เราจะขึ้น G ก่อนนะครับผม ยังยำผ่าดงพงพีนะครับผม ก้าวข้ามผ่านทิวาราตรี แล้วแล้วผมจะร้องขึ้นลองลองลองเซิร์ฟดูสักหน่อยนึงครับผมเพลงนี้อาจจะร้องยากนิดนึงครับผม ยังยำผ่าดงพงพี ก้าวข้ามผ่านทิวาราตรี มีดอกไม้สีแดงทัดหู ผิวก็คล้ำดูดำไม่น่ามองครับเราจะเล่นเป็นช่วงๆไปเลยนะครับผม เราจะเริ่มเกานะครับผมเพลงนี้จะเกาเส้นที่ หก สาม สอง สามนะครับผม แล้วก็จะสลับกันไปอย่างเงี้ยหกสามสองสาม ห้าสามสองสามครับผม จะมีช่วงมีช่วงหกช่วงห้านะครับ เนาะเราจะสอนง่ายๆครับดูดูตามมือผมกันแล้วกันนะครับผม คอร์ด G นะครับผมขึ้นคอร์ด G นะครับ คอร์ด G ดูดูที่ จะต้องดูที่คอร์ดดูที่ ดูที่คอร์ดกัน นะครับ เราจะดีดเส้นที่หกก่อนเลยนะครับผม ยังย่ำนะครับ ยังย่ำผ่าดงพงพีนะครับผม หก สามสองสามนะครับผม เอานะครับ ยังย่ำผ่าดงพงแล้วก็คอร์ด D นะครับ P นะครับ P P นี่สาม เอ่อสี่สามสองสามนะครับผมตรงคำว่า P นะครับผม ยัง ยังย่ำผ่าดงพง P ครับ ยังยำผ่าดงพงพี นะครับผม แล้วก็คอร์ด E minor นะครับ คอร์ด E minor นี่ก็หก สาม สอง สามเหมือนกันผม ก้าวข้ามผ่านที่วาราตรีก็ ตีก็ สา ตีนี่ก็สาม สี่สามสองสามนะครับตรีตรี นะครับ มีดอกไม้สีแดงทัดหูนะครับผม C นะครับผม C นี่เราจะใช้ห้าสามสองสามนะครับ ห้าสามสองสามนะครับผม เดี๋ยวดูตรงมือเลยเนาะ ก็มีนะครับขึ้น C ครับมีคำว่ามีนี่ขึ้น C นะครับ มีดอกไม้ มีนะครับห้านะครับผม มีดอกไม้สีแดงทัด หู B minor นะครับหู หู นะครับ มีดอกไม้สีแดงทัด หู นะครับผม หูนี่ก็ มีดอกไม้สีแดงทัด หู หู หูนี่สี่สามสองแล้วหู สี่สามสองสามนะครับผมสี่สามสองสามหู ผิวก็ค้ำนะครับ A minor นะครับผม ผิวก็ค้ำนี่ A minor นี่เล่นห้าสามสองสามนะครับผม ครับ ขัดหู ผิวก็คล้ำ ผิวก็คล้ำ ผิวก็คล้ำห้าผิวก็คล้ำนี่สาม สี่สามสองสามนะครับคล้ำเอาว่าคล้ำนะครับ ผิวก็คล้ำดูดำไม่น่ามอง มองนี่ก็สี่สามสองสามนะครับผม นี่ครับ ผิวก็คล้ำดูดำไม่น่ามอง นี่ครับ ผมก็หยิกนะครับผม ผมก็หยิก เอ่อ ไม่น่ามองผมก็หยิกคอร์ด G นะครับผม คอร์ด G นี่ก็หกเลยครับผมหกสามสองสามเหมือนขึ้นต้นเลยครับผม <coughs> ผมก็หยิกหนึ่งคนป่าซาไก่ เนี่ยครับผม ไก่ก็คอร์ด D ก็สี่สามสองสามนะครับ เหมือนเดิม ผมก็หยิกหนึ่งคนป่าซาไก่ ครับผม ปากแดงแดง E minor ครับผม ปากแดงแดง ปากแดงแดงปากแดงแดงหกเหมือนกันครับผม หกสามสองสาม ปากแดงแดงหนึ่งเมียนลูกแตงที่สุกในดง นะครับผม ดงก็สี่สามสองสามครับผม ครับผม เครื่องทรงก็นุ่งสีแดงช่างหน้าคัน สี่ สี่นี่ก็ห้าสามสองสามนะครับเครื่องทรง คำว่าทรงนะครับผม เครื่องทรงก็นุ่งสีแดงช่างหน้า คัน คันนี่มี minor B minor นี่ก็สี่สามสองสามครับ คัน ครับผมมองตรงไหนกัน สี่สามสองสามเหมือนกันครับต่อเลยครับผม มองตรงไหนกันนั้นดูหน้าไม่เหมือนคน คอร์ดเดียวกันครับผม เนี่ยครับผม โอ้เจ้าเงาะร้อนแรมจะออกจากป่า จากป่านะครับผม ก็เกาเหมือนกันเลยครับ step เหมือนกันทั้งทั้งหมดเลยครับผมแล้วก็จะมาตีครับผม ช่วง ช่วงแต่แล้ว นี่ครับผม แต่แล้วนี่เราก็ตีครับผมแต่ แล้ว นางเทพธิดากันปั้นแต่ง นะครับ ให้หญิงทั้งหกได้คู่สมใจ เหลือคนสุดท้อง ไม่รจนาเชยนะครับผม มีมองเจ้าชายแต่เห็นเงาะเป็นทอง นะครับเป็นทอง เสียงมาลัยเพื่อฝากชีวิต คงเป็นฟ้าลิขิตให้เกิดเพื่อได้มาเป็นคู่ครองข้างนอกไม่สวยแต่ข้างในเป็นทองถึงไกลไม่มอง แต่ฉันจะมอง มองแค่เธอ รจนาเอ่ย ช่วงนี้ก็ intro ไปครับผม เราจะมาตีตรงที่แต่ แล้วนี่นะ นี่นะครับผม ช่วงนี้เราก็ intro หมดเนาะวันนี้อาจจะสอนไม่ค่อยละเอียดนะครับผม แต่เราก็จำไว้ว่า อ่าคอร์ดหก เอ่อหก สามสองสามนะครับผมจะอยู่ในแค่ตรงนี้หกสามสองสามห้าสามสองสามนี่แหละครับผม ทั้ง ทั้งเพลงเลยก็ได้นะครับผม แต่จะมีช่วงฮุกช่วงตีอะไรเงี้ยนะครับผม อ่าวันนี้สอนแค่นี้ก่อนนะครับวันหน้าผมจะมาสอนใหม่นะครับผมสวัสดีครับ